อย่าร้องนะ น้องต้องเข้มแข็ง แต่ถ้าต่อไปนี้ไม่มีพี่อยู่ หนูต้องดูแลตนเอง
สวัสดี เราชื่อปอนนะ เราเพิ่งย้ายมาใหม่ วันนี้มาเรียนวันแรก
อ๋อเหรอ ใครอยากรู้จัก
นี่เธอมาใหม่เหรอ
ใช่ เธอมาได้ไงเนี่ย
ฉันอยู่ที่นี่มานานแล้ว ก่อนเธอมาอีก
อ๋อ ฉันชื่อปอนะ แล้วเธอชื่ออะไร
ฉันชื่อนุช ยินดีที่ได้รู้จักนะ
นี่เธอไม่มีเพื่อน พวกนั้นคงไม่เล่นกับเธอเหมือนฉันใช่ไหม
เปล่าหรอก ฉันต่างหากที่ไม่อยากเล่นกับพวกนั้น เอางี้เดี๋ยวฉันพาเธอเดินดูรอบๆโรงเรียนดีไหม
อ๋อ ดีเลย ไปกัน โอ๊ย นี่เธอทำอะไรของเธออ่ะ
อุ๊ยพอดีมองไม่เห็นอ่ะ ขอโทษนะ
ฉันไปทำอะไรให้เธอนักหนา ฉันเพิ่งย้ายมา ทำไมเธอถึงเกลียดฉันขนาดนี้
ช่วยไม่ได้ ใครบอกแกอยากเด่นเกินหน้าเกินตาฉัน ถ้าแกยังเด่นเกินฉันอยู่ แกเจอหนักกว่านี้แน่ เพื่อนก็ไม่มีใครเล่นด้วยนี่
อย่างน้อยฉันก็มีเพื่อนก็แล้วกัน
ไหนเพื่อนมันวะ วันๆไม่เห็นจะมีใครเลย
โดนเพื่อนแกล้งมาอีกแล้วเหรอ
อ้าว นุช เธอมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
สักพักแล้วแหละ
อ๋อ ฉันไม่สนใจพวกนั้นหรอก มีเธอเป็นเพื่อนคนเดียวก็พอแล้ว ฉันกลับบ้านก่อนนะนุช พรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันนะ
นี่เธอเป็นใครอ่ะ มานั่งร้องไห้ในห้องฉันได้ไง ที่ฉันฝันไปเหรอเนี่ย จริงๆนะแก ฉันฝันเห็นแกเป็นผีนั่งร้องไห้ที่ห้องฉัน
ความจริงฉันอาจจะเป็นผีในห้องแกจริงๆก็ได้
แกพูดอะไรเนี่ย
ฉันล้อเล่นนะ
เออ นี่ฉันลืมไปเลย ฉันไปตลาดมา เจอกิ๊บติดผมอันนี้อ่ะ เห็นมันเหมาะสมกับแกดี ฉันเลยเอามาฝาก นี่เดี๋ยวฉันติดให้
มาเดี๋ยวฉันติดให้เธอบ้าง ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร ฉันต่างหากที่ต้องขอบใจเธอที่คอยเป็นเพื่อนฉัน มาเรามาถ่ายรูปคู่กันดีกว่า ยังไม่มีรูปคู่กันเลย
ฉันว่าอย่าดีกว่านะ
อ้าว ทำไมล่ะ มาถ่ายรูปกัน
นี่พวกแกมาดูคนบ้าสิ สงสัยไม่มีใครเล่นด้วย เลยบ้าพูดคนเดียว น่าสงสารมากเลยอะแก
นี่พวกเธอพูดเรื่องอะไรกันอะฉันไม่ได้พูดคนเดียวนะ
ถ้าแกไม่ได้พูดคนเดียว แล้วไหนล่ะ คนที่แกพูดด้วย
ก็นี่ไง อ้าว นุชหายไปไหนแล้วอะ
นุชอะไรของแก แกบ้าเหรอ
ก็นุชไง พวกแกไม่เห็นหรอ
ยีบ้า นุชอะไรของแก ไปเถอะพวกแก ปล่อยมันพูดคนเดียวอยู่นี่แหละ
นุชเธอหายไปไหนของเธอทั้งวันนะ ตั้งแต่เช้าฉันยังไม่เห็นเธอเลย กระดาษอะไรอ่ะ นี่มันจดหมายอะไรของใครอ่ะ ชื่อนุชอย่าบอกนะว่าคือคนเดียวกันกับนุช
ฉันอยู่ที่นี่มานานแล้ว ก่อนเธอมาอีก
อ๋อ ฉันชื่อปอนะ แล้วเธอชื่ออะไร
ฉันชื่อนุช ยินดีที่ได้รู้จักนะ
จริงๆนะแก ฉันฝันเห็นแกเป็นผีนั่งร้องไห้ที่ห้องฉัน
ความจริงฉันอาจจะเป็นผีในห้องแกจริงๆก็ได้
นี่มันอะไรกันแน่เนี่ย มาถ่ายรูปกัน
สงสัยไม่มีใครเล่นด้วย เลยบ้าพูดคนเดียว
นี่พวกเธอพูดเรื่องอะไรกันอะฉันไม่ได้พูดคนเดียวนะ
ถ้าแกไม่ได้พูดคนเดียว แล้วไหนล่ะ คนที่แกพูดด้วย
ก็นี่ไง อ้าว นุชหายไปไหนแล้วอะ นี่ทำไมในรูปไม่มีนุชเลยล่ะ อย่าบอกนะว่า นุชที่ฉันคุยด้วยตายแล้ว
ใช่ ฉันตายแล้ว